สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะ ยอดฮิตติดตลาดนะคะ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะกับ Toyota New Fortuner สองจุดแปด ขับ สี่ Sigma โฟร์ นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาพิเศษเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถเพิ่งจะเข้ามาอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมกันรอบคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะตัวรถมาพร้อมกับสีขาวมุกแบบนี้นะคะ ลูกค้าภายในสีเบจเข้มๆหน่อยเนาะตามสไตล์ของตัว Sigma โฟร์ นะคะ ช่วงนี้หายากมากๆเลยนานๆจะเข้ามาทีนึงแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเป็นสเปคนี้อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะะมาต่อกันที่ตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัดโลโก้โตโยต้าตรงกลางแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะ ไฟหน้า Minor Change แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นยางปี สองพันสิบแปด นะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบแปด เช่นกันนะคะ ไฟเลี้ยวในตัวค่ะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมค่ะ สามารถ อ่าตัวนี้จะเป็นระบบ Smart Keyless แล้วเรียบร้อยเนาะก็แค่มีกุญแจใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ แล้วก็กันสาดมีให้นะคะทั้งสี่บานเลยเนาะในส่วนของตัวรถนะคะคันนี้จะเป็นสีเบจเข้มๆหน่อยนะคะ ลูกค้าตามสไตล์ของ Sigma โฟร์ อย่างที่หยกได้บอกไปเนาะตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะอ่าได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ สามารถปรับทิศทางได้หกระดับหกทิศทางเลยนะคะ ตัวกระจกเป็นกระจกออโต้สี่บานค่ะ กระจกออโต้ไฟฟ้าสี่บานแล้วเช่นกันระบบเซ็นทรัลล็อกก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รวมไปถึงนะคะปุ่ม auto stop ค่ะ power door แล้วก็เปิดปิดฝาหลังอัตโนมัตินะคะ ปุ่ม push start นะคะมีให้นะคะ ตัวพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่ม volume ค่ะ ลด volume สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ แล้วก็แอร์แบ็กใต้พวงมาลัยมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รวมไปถึง Cruise Control นะคะ สามารถปรับความเร็วคงที่นะคะ แล้วก็รวมไปถึงตัว Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์ได้เลยนะคะ สำหรับตัวเรือนไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ รับจากมือเจ้าของเก่ามาตัวเลขนี้เนาะคอนโซลนะคะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ ดี วี ดี Touch Screen นะคะ ตัวแอร์ระบบแอร์ทั้งหมดเลยจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการลื่นสะบัดการลื่นไถลค่ะ Traction Control นะคะ ลงที่ลาดชันสำหรับคันนี้จะเป็นตัวขับ สี่ นะคะ ลูกค้า เอช สอง เอช สี่ แอล สี่ เนาะ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะคะ ตัวกุญแจก็ให้มา สอง ดอกด้วยกันนะคะสำหรับตัว สองจุดแปด ขับ สี่ Sigma โฟร์ คันนี้นะคะ เดี๋ยวหยกพาไปดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ ลูกค้าจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจเข้มๆแบบนี้เลยเนาะเบาะหนังทั้งคันนะคะ แล้วก็ตัวเพดานนะคะ เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อ่าตัวนี้แอร์ราวด้านหลังคนขับนะคะ มีให้นะคะแอร์ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เย็นนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่อยู่ด้านหลังก็มีไฟอ่าที่ชาร์จแบตให้นะคะ เป็นตัว power outlet หรือว่าจะเป็นตัวหัวปลั๊กไฟบ้านนะคะ แล้วแต่การใช้งานของลูกค้าเลยเนาะ อย่างที่หยงได้บอกไปนะคะ ตัวกระจกก็ได้เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานเลยนะคะอ่านี่นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวไฟก็ได้เป็นไฟ แอล อี ดี เรียงเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังลูกค้าเก่าก็เสริมมาให้นะคะ แต่งหล่อมาให้นิดนึงเนาะแล้วก็ห้องโดยสารนะคะ ก็สำหรับด้านหลังนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะใช้เป็นพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเนี่ยก็สามารถพับเบาะเก็บได้แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถวางสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ มีเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ต้องการที่จะจุคนก็สามารถพับเบาะลงแบบแถวที่สามนะคะ ก็สามารถนั่งได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งด้วยกันนะคะ รวมไปถึงตัวสติกเกอร์นะอยู่ครบนะคะ แล้วก็เปิดปิดฝาหลังอัตโนมัติแบบนี้นะคะคุณลูกค้าสะดวกสบายต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ ตัวกล้องนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันนะคะ ด้านนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า อันนี้รถเพิ่งจะเข้ามานะคะ ยังไม่ได้มีการเก็บงานหรือบิวงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าให้ลูกค้าได้เห็นสภาพตามจริงหน้างานแบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มาต่อกันที่ฝั่งคนขับเลยนะคะ อ้าวเมื่อกี้หยกบอกผิดไปว่าเป็นเบาะไฟฟ้าขอโทษทีนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับเนาะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็แอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารนะคะมีให้นะคะ แล้วก็รอบๆคันนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยก็เข้ามาดูกันหน้างานได้เลยนะคะทุกหนังสืออยู่ครบนะคะสำหรับตัวคันนี้นะคะ แล้วก็สเปคนี้คือหายากมากๆเลยจริง ๆนะคะ ลูกค้านานๆจะเข้ามาทีหนึ่งอย่างที่หยกได้บอกไปเนาะถูกใจก็อย่ารอช้านะคะ แวะมาดูแวะมาชมกันหน้างานได้เลยนะคะ ถูกใจไม่ถูกใจไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะ ทางเราก็มี Toyota Fortuner ค่ะ ให้เลือกมากกว่า สี่สิบ คันด้วยกันนะคะ เรียกได้ว่ามีทุกรุ่นทุกโฉมเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวหน้าแชมป์ไปจนถึงตัว Legender นะคะ ลูกค้าก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรค่ะ ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก นะคะเดี๋ยวหยกจะทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าก็สามารถจิ้มแล้วก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ